ยกของขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ก็ช่างมันมึงเอาชีวิตรอดมึงพากลับตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
มาแกงก่อนมาแกงก่อน
เพื่อน
ไม่ต้องต้องยอมรับไม่ได้
วันนี้วันนี้นึกนึกไงตื่นตีห้าเนี่ย
แต่ว่ายังกู
เดี๋ยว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 
กูไม่ให้มึงอยู่แล้ว
เธอนึกยังไงเธอตื่นตีห้า เธอ
เนี่ยมึงต้องมายุ่งกูนะ มึงออกมาถึงกล้าออก
นึกยังไงมาตื่นแต่เช้าเลยมันจะมามาส่งอะไรส่งเฮียนัทเหรอ
ก็นั่นเด็กขนของขึ้นรถอยู่เนี่ยพี่หน่อยเขาขนของ
มึงพวกมึงไม่กล้ายอมรับความจริง
ก็บอกว่ารอฉันหน่อยก็ก็ก็ไม่ชอบ
รอรอพี่หน่อยใช่ไหมรอพี่หน่อยใช่ไหมเฮีย
เออ ก็เสียลม
เอาเลย
เป็นอะไรไม่รู้
เมื่อวานเนี่ยเขาซึมเศร้าตอนเย็นน่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ย่านั่งคุยกับเขาเขาก็หันหลังคุยด้วยไม่รู้เพราะอะไร
ไหนเป็นอะไรเป็นอะไร เล่าให้ฟัง
ไม่เป็นอะไร
เออดู
ไม่เป็นอะไรแล้วแล้ว
ซึมซึมอ่ะ
มึงซึมไหม
อ้าวมึงก็รอแฟนมึงไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วจะเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะแล้วจะมาว่าอะไรเราอ่ะ
เออเออ
โอ้แฟนมึงชื่ออะไรอ่ะ
เอ้า แล้วถามแล้วเรารอแล้วมันเป็นไงอ่ะเรา
ก็กูแล้วแล้วไงกับพวกมันไงพี่เออ
เอาแล้วก็รอแล้วเป็นไงอ่ะ
กูไม่ต้องรอกูรอแฟนมึงเลยยัยหน่อยนู่น
เอาไม่ได้รอสมจิตรอนิดหน่อย
พอแล้วมึงเดินหนีพวกกูไปดิพวกกูไปเข้าห้องน้ำนะพวกกูฟังเพลงพวกกูไม่ต้องนี้พวกกูมีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ต้องมาใช้ของพวกมึงกับยายหน่อยไง
เอาแล้วมาขอเงินอะไรมาเอาอะไร
พี่หน่อยพี่หน่อย
กูไม่ขอเงินมึงยี่สิบบาทกูไม่เอาให้
เออ
พี่หน่อยไหนว่าขนของก็ดีเยนัดนั่นทำไมทำอะไรอยู่วะเนี่ย
มึงไปเบิกให้กูดีกว่ากลับบ้านกูต้องกลับหายัง ชื่อเหมือนกันแล้วถ้ามึงไม่ออกไปด้วยกันมึงก็อยู่นี่ไม่ได้หน่อยมึงขอดเลย
หืม
เอา
เยี่ยมอ่ะเออ
งั้นเดี๋ยวให้ตังค์สมจิต
กูไม่เอา
เอาพูดดีๆที่
ไม่
เอาเอาเอาให้
พูดจาดีๆ
กูไม่เอากูไม่
เอาให้ตังค์
นั่งลงก่อน
เอา
เดี๋ยวเสียใจทำไมอ่ะ
พูดจาดีๆ
อย่ายุ่งนะ
เอา
พูดจาด
เอาเอาเดี๋ยวเอาตังค์ให้
ีๆเมื่อวานอารมณ์เสียทั้งวันเป็นอะไร
กูไม่เอาไงพี่หนูไม่เข้าเพราะว่ากูจะกลับบ้านกูแล้วกูไม่ให้อยู่ทั้ง
ทำไม
ก็เดี๋ยวจะให้เงินนี่ไง
คู่บ้านกู
เออทำไมเล่า
กูไม่เข้าห้องน้ำกูไม่อาบกูไม่เอาทุกอย่างเอาอยู่ไหนไปเลย
มานี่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 
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มึงเอาตำรวจมาจับกูไหม
เออ
มานี่ยัด
คุยดี
ไปไปกูไม่เอามึงออกมาเลย
เอามาเอาเอาเอาอย่าเอา
เฮ้ยอย่าอารมณ์เสียแต่
กูไม่เอาตำรวจ
อย่าลมเสียดิ
อย่าอารมณ์เสียแต่เช้าดิ
โกรธทำไมอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนะ
มึงอะไรกองกู
เมื่อวานตอนเย็นเนาะ
โกงก็แป๊บเดียว
ไม่เอาดิมึง
ไม่ยอมไม่ยอมคุยเลยขนาดแย่ยังไง
ของ อยากไหม
ไม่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 เอา
เออจะให้คุยไม่คุยเนื้อวาน
มาเดี๋ยวให้ ขารถกลับบ้านอ่ะ
เออมามาคุย
ต้องเตะไงกูไม่เอาบ้านกูมี
เฮ้ยคุยกับเฮียดีๆดิ
มามาเอามาเอาตังค์ค่ารถดีไหม
มาคุยดีก่อนมาเร็ว
กูออกมาเอากับมันเลย
โอ้โหทำไมเล่า
โอ้โหใจร้ายชิบหายเลย
โอ้ยพี่หน่อยแต่งตัว
งอนงอนมากเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ยพี่หน่อยอาบน้ำเสร็จ
เฮีย
งอนไม่
แล้ว
เอ่ยเออไม่เข้าใจเอ่ยเอ่ยชื่อหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ
พอใจไม่พอใจ ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อวานเมื่อวานนั่งซึมเศร้านะนั่งเล่นกับเออคุยกับมันดีๆนะมันหันหลังให้นะคุยกับพี่แบมบอกเป็นไรเพื่อน
บอกมานั่งรอจะหน่อยอารมณ์เสียเลย
ไม่มีอะไรอะว่า
เดี๋ยวเอาเงินค่ารถดีไหม
โอ้ยพี่โอ้พี่หน่อยแต่งตัวเสร็จพอดีเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หน่อยมาจริงด้วย
เนี่ย
เฮียขา
น่ะ
เฮียขาเมื่อคืนเฮียเพิ่งออกจากห้องเฮีย
เอา
มึงมึงแน่จริงมึงก็มาดิ
ไม่พอใจนะ ไม่พอใจกันหน่อยไม่รู้อะไรกันหน่อยเนี่ยไม่พอใจ
พอบอกว่า
เออ
นอนอมจะหน่อยนะแปลกขึ้น
เออดูสิหน่อย
ขึ้น เออ
ของขึ้นแต่เช้ามืดเลยงงเลยวันนี้งงมากเลยมันนั่ง มารอ
นี่ฉันมารอกองเฮียแล้ว
ส่งเฮียนัทดูดิ โอ้โหอารมณ์เสียเลยอะ
จิต สมจิต
เออ
สมจิตมาเอาตังค่ารถดีไหม
ไอ้หน่อยเนาะ
มึงอะไรนะไปกับไอ้หน่อย
มึงไปไปกับไอ้หน่อย ดูดิดูดิเฮียเห็นไหม
มึงกล้า
ไอ้เหี้ยห่วงโอ้ห่วงห่วงไว้เหี้ย
คือว่าจริงๆ มันมีอารมณ์จริงๆนะ ถึงบอกว่า
มึงกล้าไปกับไอ้หน่อย
เออไปกับไอ้หน่อยดูดิ ดูมันมาโหยหน่อยเออช่วยหน่อยไม่ได้อ่ะ
พี่หน่อยระวังมากระยุบหัวพี่หน่อยนะ
ระวังนะมันก็ยุมหัว
เออ
มันจ้องอยู่นะ
เฮ้ยวันนี้งงเลยมานั่งมานั่งดักเฮียเมื่อวานนี้ย่าบอกแล้วไงว่าตอนเช้าเขาไม่เจอเฮียไงแล้วเขาก็นั่งซึมๆย่าบอกว่าเอ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยเฮียนะเขารอเธอเธอไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่งซึมนะนั่งพูดแล้วนะหันหลังให้ย่าเมื่อวานนี้ทำคลิปตอนตอนเย็นก็นั่งคุยกันดีๆอ่ะแต่มันไม่ยอมหันหน้ามา
อ่า
เฮียเฮียเรียกสิเฮียเรียกเร็วงอเขาหน่อยงอเขาหน่อย
สมจิต สมจิต
งอเขาหน่อย
แน่แน่
เออเออ
อะไร
มึงมาพูดใกล้ๆดิ
เออเออเออเอาเอา
มาเอาเงินค่ารถดิมา เอาไหมเนี่ย
เออไอ้หน่อยไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหเสียจัดเลยลองเสียจัด
อารมณ์เสียชัด ดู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 
เออมึงไปเลย
ดูเสียงอยู่นู่นเลยเฮียไอ้โกโกเรียกนี่มันมันงอนไอ้หน่อยบอก มึง
เจ็ด
เฮ้ยมันงอนไอ้หน่อย
เจ็ด
เออ
มาเอาเงินก่อน
เอาเงินค่ารถเนี่ย แหมพอถามมาบอกว่า
เออ
มันรอรอเจ๊หน่อยมันคือนอนไหนนอนเจ๊หน่อย
เออ
ว่าอารมณ์เสียเลยเหี้ยเลย
บอก เฮียเฮียนัทบอกว่านอนนอนกับไอ้หน่อยเอาของขึ้นรถด้วยโอ้โหลมเสียเลยย่าได้ยินเสียงตกใจเว้ยไม่เคยตื่นเร็วนี่หว่าวันนี้มันยังตื่นไววะ
ไม่ปกติมันยังไม่ตื่น
มันยังไม่ตื่นใช่
ต้องเดิน
งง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 ง
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวไปเอารถมาขึ้นอันนี้ของกันหน่อย
เดี๋ยวดิดิ เอ๊ะเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไป โก
ไป
โกลุกไปง้อยหน่อย เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตามไป เฮียไปโกโกช่วยหน่อยโกช่วยหน่อย
แต่เช้าเลย
เออมันก็เฮียแหละเขาไปคนบอกว่าเขาออกมาจาก นอนกับไอ้หน่อยแค่นั้นแหละขึ้นเลย เฮีย ก็มันอารมณ์เสียแต่ว่าวันมันนั่งซึม มันคือมันมันยังไม่เห็นหน้าเฮียนัทไงมันมันเลยอารมณ์เสียไงเมื่อวานเนี่ย นี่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 นั่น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 
เจ๊
อะไร
เป็นอะไร
เฮีย
ก็มึงไปกวนตีนกูทำไมให้พวกมันออกไปก่อนไง
เออ
ไม่ใช่มาคุยกันก่อนนะเป็นอะไร
กูเป็นคน กูมีบ้านกูออกมาให้ได้ตามมา
ไม่จะไปไหนเนี่ย
อารมณ์เสียกับเฮียนัทเนี่ยเฮียนัทไปบอกว่านอนกับหน่อย
ไปไปเรียนหน่อยไม่เข้าไป
ไม่เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยทำอะไร
อือหือขึ้นเลย
มึงมาทำอะไรกูอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เจ๊หน่อยก็ทำอะไร
เออ
มึงโดนของเจ็บแล้วไอ้สัส
เจ๊หน่อยเขาทำอะไรเขาทำอะไรสมจิตบอกสองดิ
เออบอกบอกบอก
มึงอย่ามางี้เง่ากับพี่น้องกูนะ
ไม่สมจิตบอกโกตองนี่ก็ตองเคลียร์ให้
ก็กูไม่บอกไง
บอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดิสองคนสองช่วย
บอกโกตองสิเดี๋ยวตองตองเคลียร์ให้
กูไม่เอาเงินบอกนัดไงกับบอกตาไง
ใครทำ เออทำไมอ่ะแล้วไงอ่ะ
เออ
มึงก็ถามแม่มึงดูดิเขาเอาไปเผาแล้ว
ไม่ใช่
เออ
มึงอย่างงี้เง่านะอย่างงี้เง่านะมึงออกไม่ได้น้องเอก
เฮ้ย
ใครทำอะไรเหมือนบอกสิ
มึงไม่มีเงินเหมือนบ้านกูนี่
อ่ะ
เคลียร์เขาสิ
อ่ะ
กูไม่เคลียร์ไง กู มึงออกมาดิมาเคลียร์กูดิ
อ่ะยายหน่อยมายายหน่อยมาเคลียร์เขาเนี่ย
ไอ้น้อย
ก็ไปดิกว่าเลยพี่
ไอ้หน่อยทำ
มึงเข้ามาเคลียร์ดิบอกนัด
ทำเรื่องเลยหน่อยหน่อยมาเคลียร์เลยเนี่ยมึง
กูไม่ให้พวกมึงออกไปไง
มึงมันเป็นเรื่องเลยมึงเนี่ย
มึงฟังก่อนสอง
อ่ะฟัง
วันนี้มันมันอารมณ์เสียทั้งวันแน่วันเนี้ย
ก็มึงมาใช้เงินกูกูกูก็ไม่ให้ออกไง
ให้อยู่นี่มีการบอกกับพี่ว่า
ไม่ใช่
มึงมึงมึง
ฮะ
บักตอง
มึงอยู่มึงอยู่ก่อนตองมึงอยู่ก่อน
มึงออกใช้รถส่วนตัวได้มึงเงียบพูดเคลียร์เรื่อง
เออ
อ่าอ่าฟังฟังอ่ะให้ฟัง
อะไรพี่เออเคลียร์เรื่องอะไร
อะไร
เออ ก็ออกไปดิใครบอกให้มึงอยู่นี่อ่ะ
อ้าวก็บ้านกูกูก็อยู่ได้
เอาแล้วมึงไม่ออกไปอ่ะ
จะออกไปทำไม
เออ
ไหนบอกมึงออกไปกับแฟนกูแล้วมึงไม่ออกไปอ่ะมึงออกไม่ได้อะดิ
เอาไป นั่นไปกับแฟนกูด้วย
แฟนเขา
เออ
เนี่ย
อ๋อนี่ทะเลาะเรื่องผู้ชาย
ไอ้เงียบเงียบ
เออ เออมึงเงียบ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 ก็สองเงียบ
มึงมารักของคนอื่นเขามึง
เหรอ
กูจะบ้าตาย
ก็ต้องออกไปกับคนที่ฟ้าหรือเปล่า
อ๋อเป็นเป็นชู้กับเฮียนัทเหรอใครกันแน่เป็นชู้
ไม่ใช่
อ้าว
กูเป็นเมียหลวง
พี่หน่อยครับ
เอออ้าว
ก็มึงไปกับผัวมึงสินี่ผัวกู
นะนี่นะ
อ้าวอ้าว
เออ
นี่ผัวมึง
ใช่มึงเอาไฟปลาไปด้วยบ้านมึงอ่ะ
อ่ะอันนี้ผัวมึงอีกแล้ว
อ้าว
ใช่แล้วนี่ผัวมึงที่ไหนนี่ผัวมึงก็บอกนั่นไงอีนี่พวกมึงไง ให้มึงโดนน้อยไปเมื่อไหร่อ่ะน้องบาลี
เฮ้ยฉัน ฉันพวกเธอ
แล้วมึงไม่ออกไปก่อนอ่ะขนาดเงินกูยังไม่เอาของผัวมึงเลย
สมจิต ฉัน เออเออเอา
เออ เรื่องให้ไม่เอาเงินไม่เอาเลย
มึงใช้ชื่อพวกกูใช้มีชื่อหน่อยนะสมัยเออ
เอาเคลียร์กันให้ดีนะเคลียร์กันให้ลงตัว
ถูกไหม มึงเคลียร์เลย
เออเคลียร์เลย
ถูกไหมพี่เท่าไหร่มึงกดทำไมมึงเคลียร์ออกไปก่อนเลยเออ
ตอนนี้เป็นเป็นเวลา
มึงไม่กล้าออกไปต่อหน้าคนเขาไม่กล้าใช้เงินมึงใช้
เป็นเวลา
ตี
ตีอะไร
เงินไม่ถูกเลยเออ
ห้าตีห้ากว่า
ตีห้ากว่า
ถูกไหมนี่กูเคลียร์ให้แล้วมาสวดเลย
เออเอา
ไปมึงออกมา
เออเออ
มึงเคลียร์ดิ
เออเอา
ก็ไปก่อนเป็นผัวมึงก่อนได้ไหมเออ
ก็นี่ไงกูรอนี่ไงรถ
ก็มึงมาบอกกูเคลียร์ทำไม
ก็กูเมียหลวงไง
ไม่อายพวกกูนะ ก็ไปกับผัว
กูก็ต้องเคลียร์ดิมึงเป็นเมียน้อย
อ้าว
อ่ะกูไม่ใช่เมียน้อย
อ้าว
อ้าว
อ้า
กูเป็นผู้หญิง
โอ
อ้าว
ผู้ชายตัวเดียวกูทำลูกไม่ได้
้ย กี่ทริปกี่ทริปมาก็รู้อยู่กูเป็นเมียหลวงมึงเป็นเมียน้อย
มึงไม่ออกไปอีนี่ตายเก็บโดนข้างล่างแล้วนะ
โกตกตายแน่กัน
ถ้ามึงไม่ออกมามึงก็โดนเคลียร์บันเนี้ยบ้านพักอ่ะเออ
เออ
โทษ
มึงมึงเลี้ยวมาเลยตรงมาเลยถ้ายี่สิบบาทอย่าให้กู
เอาแฟน ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยจิตเอาตังค์ไป
อ่ะไปคุยคุยกับเขาก่อน
ค่ารถอ่ะ
ไม่เอาพี่ผมเคลียร์แล้ว
เราเป็นเมียหลวงไม่เหรอ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียใครพวกมันเลย
เอาตังค่ารถก่อนจะกลับบ้านใช่ปะ
เจ้าก็ไปดูกับลูก
มามาเอาเงินก่อนไปเลยเดี๋ยวเฮียนะกลับแล้วไปเดี๋ยว
หัวเจ้าก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กู
บอกว่า
ไปไปไป
มามาคุยกัน
ไปเร็วสมจิตเร็วไปเอาเงินก่อนไป
กูไม่เอากูกลับได้
ไม่ให้ออก
ไปเอาเงินที่เฮียก่อนเลยเร็วเฮียให้เร็ว
มึงมาบอกกูเป็นเมียน้อยเมียหลวง
ร้อยเดียวก็พอแล้วสำหรับมึงอ่ะ
เออ
เจ็ด
เออ
ก็พอไงพวกมึงโดนเก็บอยู่แล้ววัดบ้านกู
โอ้โห
เจ็ด
มึงเอาให้พระเอกปลาโดนอัดไป
เฮียนัทเอาตังค์
ค่ารถมันจะกลับบ้าน
เลย
เฮียนัทให้ตังค์กลับบ้านนะ
อืม
ไม่ได้พี่หน่อยต้องไม่ต้องไปนี่แฟนเล็ก
เป็น
ใครจะ
อ้าวอ้าว
เล็กอะไรเจ๊หน่อยเป็นไง
เนี่ยเนี่ย
อ้าว
อ่ะ
ไม่ได้งั้นกูเก็บเย็นหน่อย
ดูดิ
อ้าว
มึงดูเขากอดกันดิไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ร้อยเดียวกูไม่เอา
มึงนับตา มึงไปมึงมึงไปเคลียร์มึงดูเขากอดต่อ
ไป
งั้นมึงยอม
หน้ามึง
ไปเลย
ยิงโดนยิงปืนโดนฆ่าโดนฆ่าใช่ไหม
เออ
เออมา
มึงดูเขากอดกันดิเออมึงดู
เออมึงก็แล้วดิอ่ะ
เออดูดู
เอามึงดูเขากอดกันมึงดู
อ่าให้ร้อยแล้ว
แต่ถ้าเราเกิดยังหน่อยไม่ไปส่งขึ้นรถก่อนนี่
มึงดูเขากอดกันดิ
รู้แล้ว
เดี๋ยวก่อนมึงอย่าเพิ่งเอาตังค์มึงดูเขากอดกันเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเนี่
เดี๋ยวก่อนนี่
ไม่แต่มันต้องไปดิ
ย
นั่นโอ้โห
มึงดูเขากอดกันดิ
ก็เมื่อคืนก็นอนอยู่ด้วยกันกันนิดหน่อยเป็นไรอ่ะ
สมจิตเอ้ย มันทำต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ไม่บอกกูนะรถกูอยู่ไหน
มึงก็อยู่กันสามคนไม่ได้เหรอ
สามคนเนี่ย
ไม่ให้ไม่ให้มึงอยู่อยู่แล้ว
ได้
เออ
ไม่ใช่มึง
ไม่ว่าได้ไหม
กูไม่ให้มึงเกิดไงไอ้สัตว์
เออ
เอ้า
บ้านกูมึงมาเปลี่ยนป้ายทำไม
อ้าวเอาแล้ว
เอา อะไรของมึงเนี่ย
เอาแล้ว
กูจะให้มันหลอกบักนัดออกไปแล้วยิงมึงไง
เอา
ไอ้ยัยหน่อยไง
อ่า
อ่านี่ยิงกูเหรอ
อาจารย์หมอ
เออ
อาจารย์หมอไม่เหลือแล้ว
มึงเรื่องมึงเรื่อง นะครับที่จะเอาเรื่องบักต้าไงให้หน่อยอยู่เป็นเพื่อนกูได้นัดออกพายายหน่อยไปพักที่รีสอร์ทก่อนข้างนอกไงแล้วผ่านเอาผัวเขาขึ้นรถไปโรงพยาบาลไง
อาจารย์
เอ้า
อ้าวแบมแบมก็มา
อาจารย์หมอไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว
มึงก็อย่าพูดมากสิยายหน่อยเขารู้อยู่พอเราอยู่ร้านตรงนั้น
เอาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
อะไร
กูให้มึงแบกออกไปให้ยายหน่อยอยู่
หัวอะไรใคร
ไม่มึงจะอยู่กันได้ไหมผู้หญิง
มึงมาเคลียร์ทำไมเรื่องของกู เอาปืนมึงยกออกมาดิบ้านกู
เออมึงมาเคลียร์ เออมึงจะเคลียร์ทำไมวะ
อ้าว
มึงอยากเคลียร์
แล้ว
เอาละ
ทำไมนี่มึงอยากรอดให้เก็บยายหน่อยไม่ดีกว่ากับพาไว้บ้านมึงอ่ะบ้านมึงอยู่โน่นนะ
วุ่นวาย
อืม
อย่าทำให้
ตกลงอยู่สองคนได้ไหม
เอา ไม่ต้องเคลียร์ไงพี่มันเป็นไม่ได้ยังไงเขารู้จักอยู่มึงเป็นบ้านัด
เออ บาง
ถ้าออกไปก็ออกไปเลยไม่ต้องเข้ามายุ่งกับกูเพราะฉะนั้นเราเป็นเมียหลวง
อ้าวเอาแล้ว
เนี่ยตกลงตกลงให้ใครเป็นเมียหลวง
เออเอาแล้ว
มึงไปกูอยู่ด้วยกันเลยกูอยู่กับมึงป่า
เออเออ
อยู่ค่ะตกลงอะไรมากินอะไรเขาอยู่เขาทำไม
เออ
ว่าพี่ชายมึงเอาลงชายไปหน่อย
เอาละ
อันไหนพี่ชายอันไหนพี่ชาย
ที่บ้านกู บ้านกูมี
มึงฟังนะ
รีสอร์ทกูมี
มึงฟังกูนะ
ผัวกูอยู่
ทีหลังกูจะไม่ขายให้มึงอีกแล้ว
ขายอะไรพี่ยาเส้นไหม
ขายเล่นๆเอา
มากินมะม่วงเจ้าของมะม่วงสิบเก้าอยู่นั่น
เอา เออถึงว่าเขาจะไม่ขายมะม่วงให้มึงอีกแล้ว
มึงมึงฟังก่อนมันไม่เป็นเอาเอาเย็นหน่อยเย็นหน่อยเย็นหน่อยจะรู้จักผัวตัวเองว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอา
อ้าวอ้าว
อ่าก็เมื่อคืนอยู่ด้วยกัน
เย็น
กับเฮียนะตลอดคืนเลย
ก็รู้แล้วก็มาพูดทำไมก็ไม่เอา
อ๋อมึงมึงมึงช้ำใจใช่ไหมมึงอกหัก
กูรู้จักโง่
มึงอกหักใช่ไหม
ไม่ได้
มึงอกหักใช่ไหม
กูไม่เอาหรอกว่ามันเรื่องเยอะ
ใครเรื่องเยอะ
ขายเรื่องเยอะ
กูจะให้พวกมันถูกตีกองเลยวันเนี้ย
อืม
กูบอกแล้วกูมากูจะไม่ขายมึงมึงไม่ต้องมาซื้อที่กูเลยนะ
พวกมึงอ่ะ ขายอะไร
มะม่วง
กูไม่เคยให้
มะม่วง
พอ
มึงใช้เงินเลยแล้วแบบ
พอพอกูขายมึงทีไรอ่ะมึงเป็นแบบนี้ทุกวันเลยอ่ะ
มึงกินแล้วมึงเป็น
ก็มันไม่ให้สักทีอ่ะ
มึงดีดทั้งวันเลยอ่ะ
ก็เอาคนไหนเมียมึง
อ้าวมึงมายุ่ง
อ้าว
นี่ไง
อีกแล้ว
เนี่ย
กูเมีย
แล้วมึง
นี่
หลวง
มายุ่งอะไรกับพวกมันไปเข้าไปนอน
เออ
โอ้ย
ปลา
ที่นอนเราดีกว่าให้มัน
เออ
มันเกี่ยวโอ้ย
อยู่ด้วยกัน
เออเออ
โอ้ยไม่เกี่ยวกู
เอาไปเดี๋ยวจะขับรถเอาเอา
ไม่เอาไม่เอาพอ
เออ
เฮ้ยเอากลางคันรถไป
ไม่ได้เอารถที่ไหนบ้านกูมีข้างหน้าถามปาดู
เอาเร็วๆเอามามาเอาเอาดีดีดีเอาดี
เอาไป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 เอา
ไม่เอา
เอา
อ่ะ
เอาเอาอยู่หน่อยออก
ไปเอาไป
อ่ะเฮีย
ไปก่อน
อ๋อไอ้หน่อยออกไปหน่อยออกไป
เอาเก็บเกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว
หน่อยออกไปก่อน
ไอ้ยังไงไม่ขึ้นรถเลยเก็บของแล้วก็ไปดิเออ
เออไอ้หน่อยออกไปเขาเห็นหน้ายังไม่ได้เลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ให้ยังไงมึงเอาขึ้นไหนไปด้วย
เฮีย อ่าพูดดีๆพูดดีกับเฮียพูดดีๆกับเฮียเร็วเฮียให้
นะ
เอา
อะไร
ให้ตังค์ก่อนไปเร็ว
เอาให้ตังค์คืนเขาไป
เออไป
ไม่เอายังไงไปด้วยดิ
เอาตังค์ไปนะไปไปกลับบ้านไปนะรู้ป่ะไม่ต้องมายุ่งก็ครอบครัวเรา
เออ <chuckles>
เออ
แล้วเดี๋ยวเงินอันเนี้ยนะอ่ะเดี๋ยวไป
อ่ะทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
เออร้องไห้ทำไมเล่า
เงินอันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้เจ๊หน่อยด้วย
อ้าวมึงเอายายหน่อยไปด้วยเมียมึงไม่ใช่เหรอเอา
ก็เอาไปแบ่งให้เจ๊หน่อยห้าสิบให้ไปย่าห้าสิบ
เอากูไม่ได้ใช้ ไอ้เหี้ยมึงแล้วกับพวกกูไปวะไอ้ควาย
<chuckles> เออเอา
มึงไม่ รู้เรื่องมึงแกล้งโง่หรือเปล่าวะ
เออไม่ได้โง่ก็หมายความว่าเงินเนี่ยให้สมจิตไว้
ไม่ใช่ มึงมาแบ่งให้กูแล้วกูได้มีร้อยเดียว
ก็แน่ๆก็ถามว่าแบ่งกัน
มึงไม่ต้องจ่ายไงกูจ่ายยี่สิบบาทใบนี้ไหม
ก็แบ่งกันคือร้อยหนึ่งสมจิตเอาไปให้ปายาห้าสิบ
ถูก
เขาชี้บอกลุงปาอย่ายุ่งเกี่ยว
แล้วก็
เออเออ
เออเขาไม่เกี่ยวหรอกเอา
ลุงไปก่อน เออ
เอาไปให้ปายาห้าสิบแล้วก็เอาไปให้เจ๊หน่อยห้าสิบ
เออ เออ
เอามารับเงินกูกูได้กินอะไรอ่ะ
ก็ฝากก็ให้ไว้
เออ
มึงเอายายหน่อยไปด้วยสิ
ไง
ไม่ต้องไปอยู่กับแก
จะให้ เออเอางั้นเดี๋ยวเอาตังค์นั้นให้เจ๊หน่อยห้าสิบ
มาให้กูทำไมมึงเอาเงินรถไปด้วย เอาเงินมึงไปหมดไงกูไม่ได้สิบกว่าบาท
มันไม่เอา
อะไร
ไปซื้อกินถูก
อ่ะเข้าใจเข้าใจไหมเนี่ยเงินอันเนี้ยให้ยาห้าสิบแล้วก็ให้
กูไม่ให้ออกจากบ้านกูไปเลย
ฮะ
พวกเหี้ยเฮ้ย
เออก็
กูไม่เกี่ยวกับยายหน่อยไปบ้านกูอ่ะนี่บอกหน่อยนี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอา
ก็บะก็บานบัตรเจ๊หน่อยก็ด้วย
หน่อยไหน
เนี่ยบ้านใครอะ
มึงพูดดีๆหน่อยชื่อหลายชื่อ
เออ
อะไร
อะไรจะ
มึงจะให้กูแบ่งทำไมมีแค่ร้อยเดียว
แบ่งได้ยังไงไอ้เยียนมีร้อยเดียว
ก็แบ่งกันไงก็ให้ไปร้อยหนึ่งเข้าใจนะ
ไม่ใช่มึงไม่บอกยายหน่อยมาเอาเองมึงอย่าเข้ามาไม่ยุ่งกับกู
เอาจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็มึงเอาคืนไปแล้วไหมไปแบ่งเอง
เออ
ก็ถือไว้เนี่ยเก็บไว้
เออ
กูไม่เอากูจริงจริงบอกกูไม่เอา บ้านที่ไหนบ้านกูอยู่ไหนบ้านกูอยู่บางบานสุวรรณภูมิเลย
โอ้บางบานวันคุณ
มึงตลอดเลยพอกูขายให้มึงเยอะนะ
มึงไม่ปล่อยกูออกไปบ้านวะ
เอาอีกแล้ว
พอมึงมีตังค์เยอะมึงก็มาซื้อกูเยอะแล้วพอซื้อเสร็จมึงก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
มึงไปรักของกระเจ้าสวนสองคนนั้นบอกพี่
ทีหลังมึงไปซื้อเจ้าอื่นเลยนะ
กูรู้แล้วห้องสองกูรู้แล้วแต่อีแบง
มึงไม่ต้องมาซื้อกับกูแล้วทีหลังอ่ะ
มาบอกนัดดิบ้าน
ทีหลังมึงไม่ต้องมาซื้อจากกูแล้ว
ไปยอมซื้อเองกูรู้อยู่เออ
เออกูไม่ขายมึงแล้วพอ
อ๋อมึงเล่น
มาพูดเลย
ขายมึงทีไร
ไปกินด้วยกัน
มึงเล่นแล้วเป็นอย่างงี้
พอมึงเล่นมึงแบบนี้ตลอดเลย
กินด้วยกัน
มึง
อ่ะ
อีบาลีไปไปแย่ง
ควบคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะ
เอาไปบาหลีอีกแล้ว
เงินเขา เบาหวานก็ไม่ก็ต้องกินข้าวเลย
เออเออเออ
เหี้ยดู
เออ
ยายหน่อยไม่ต้องพูด
เออ
ไม่กูบอกว่าทีหลังกูจะไม่ขายให้มึงอีกแล้ว
เออเออ หน่อยยังไม่พูดอะไรเลย
ไปเด็ดเองใช่ไหม
ไปแล้ว
มะม่วงดอง
ไปแล้ว ไปกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะลืมเอาตังค์ให้
ไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยายาเขาจะให้อีก
เออ
เออให้ยาห้าสิบแล้วให้เจ๊หน่อยห้าสิบนะ
เออ
และที่มัน
ตายให้ถูก
เออเออ
ดึงยอดให้มาพัน
เออเอ้ยจะบ้าตายอ่ะอ่ะไปส่งไปส่งไปส่งเฮียหน่อย เดี๋ยวพี่หน่อยเออใจเย็นใจเย็นเพื่อน
หน่อยไม่ได้ไป รู้แล้วมึงก็เดินไปให้หน่อยไปกินข้าวก่อน
เออไอ้นั่นหน่อยเออเออ
เกี่ยวอะไรเขา เออ
เออ
ตายมันจะไปเกี่ยวอะไรกันน่ะ
หายแล้วหายแล้ว
เออ ไปกวาดบ้านมาดิ
เขาเขารักกัน
มึงไงมึงไงมึงตบที่ไหนเลย
เอามึงเลย
มึงตบเลย
ตอบกับกูไหม
เออมึงตบเลย
เจ้าไปส่งขึ้นรถ
โอ้ยละน้ำตาไหล
เออน้ำตาไหลใครย้อยแต่เช้า
ร้องไห้
ร้องไห้หาเอ้ย
เซ็งเลยอะ อารมณ์เสียอะ
ไปเดี๋ยว ลูกจิตเดี๋ยวเราพาเจ๊หน่อยไปก่อนนะ
เออ
เออ
เออเออ
เออเออโอเค
โอเค